สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นจ๋าพาลุยจะพามาทำเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อหลวงร.9นะคะ ซึ่งเราได้ทำไปบ้างแล้วส่วนหนึ่งปลูกหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการปลูกกล้วยแบบอินทรีย์ ซึ่ง เราหมักปุ๋ยเองนะคะ มาชมกันเลยค่ะ พอเราเอาหน่อกล้วยฝังดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดยอดกล้วยนะคะ เพื่อให้เขาได้แตกใบใหม่ขึ้นมาค่ะ ส่วนใบกล้วยยอดกล้วยที่เราตัดออกนะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เราเอามาเป็นปุ๋ยให้กับต้นกล้วย แล้วเราก็จะลง ใบไม้ที่เราหมักอินทรีย์ไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้นกล้วยที่เราปลูกด้วยวิธีกรรมวิธีที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ อันนี้เป็นต้นกล้วยที่เราปลูกไว้แล้ว เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราเป็นการปลูกเทคนิคการปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็จะมีพวกใบแมงลักมะละกอตามในคลิปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามหาความรู้ ก็เม้นที่ YouTube ของเราได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดหรือความรู้ไม่พอเพียงประการใดติชมเราได้นะคะ